วันนี้พี่อิ่มจะสอนทุกคนทำสกุชชี่แตงโมกันค่ะ ตามคอมเมนต์ของน้องคนนี้นะคะที่ขอไว้นะ พี่ก็ดูแบบมาจากอีโมจินะคะทุกคน อันนี้พี่ใช้โปรแกรม Microsoft Word ในการวาดวงกลมนะคะ แล้วก็ใส่สีจากคอมพิวเตอร์แล้วก็ปริ้นออกมาค่ะ วันนี้พี่ไม่ได้วาดเองนะทุกคนนี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันนะ ถ้าน้องๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดหัวใจ กดเซฟคลิป แล้วก็แชร์ให้พี่ด้วยนะ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นของใครนะคะ พี่จะเลือกมา1คอมเมนต์เหมือนเดิมค่ะทุกคน ยังไงมาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ โอเคค่ะ ไปดูวิธีทำกันเลยถ้าใครจะวาดเองนะคะ ให้น้องๆลากเส้นเป็นวงกลมนะ ใช้วงเวียนก็ได้ค่ะ แล้วให้น้องๆเนี่ยวาดเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ 2 ชิ้น อันนี้จะเป็นเปลือกของแตงโมค่ะ แล้วก็ให้น้องๆเนี่ยนำสกอตเทปนะคะ มาปิดให้ทั่วๆของรูปเลยค่ะพอน้องๆติดสกอตเทปครบทุกชิ้นนะคะ ขั้นตอนต่อมาก็คือให้น้องๆเนี่ยตัดตามขอบนะคะ ทั้งเนื้อแตงโมแล้วก็เปลือกแตงโมค่ะส่วนของชิ้นข้างบนอันนี้นะคะ พอตัดวงกลมแล้วเนาะให้พับเป็นครึ่งวงกลมแบบนี้เลยนะคะชิ้นของเปลือกเนี่ยก็ให้ตัดให้เรียบร้อยค่ะ พอได้แบบนี้นะคะ ให้น้องๆประกอบส่วนของชิ้นเปลือกเนี่ยต่อกันก่อนเนาะ แล้วก็ค่อยประกอบระหว่างเนื้อกับเปลือกค่ะไล่ติดสกอตเทปนะคะ ตามขอบเนี่ยรอบๆเลยนะทุกคน เดี๋ยวมันจะชนกันค่ะ ครบรอบพอดีนะ แล้วก็เว้นไว้1ช่องสำหรับใส่ใยสังเคราะห์ค่ะส่วนขอบของเปลือกแตงโมนะคะ ที่มันเหลือออกมาเนาะน้องๆนะคะ ให้ใช้กรรไกรเนี่ยตัดให้เข้ามุมแบบนี้เลยนะ แล้วก็ติดสกอตเทปให้รอบๆค่ะ นี่ค่ะทุกคนเว้นไว้หนึ่งมุมแบบนี้นะสำหรับใส่ใยสังเคราะห์ค่ะเดี๋ยวพี่จะมาติดต่อไปนิดนึงนะ เว้นหนึ่งช่องแบบนี้นะคะเอาที่พอดีสำหรับใส่ใยสังเคราะห์ได้นะทุกคนนี่เลยค่ะใยสังเคราะห์นุ่มๆเตรียมยัดเข้าไปเลยนะ พอน้องๆใส่ใยสังเคราะห์จนพอดีนะคะให้น้องๆเนี่ยนำสกอตเทปค่ะมาปิดมุมนี้ให้เรียบร้อยก่อนค่ะแค่นี้ค่ะน้องๆพอติดครบเรียบร้อยก็ได้สกุชชี่แตงโมแบบง่ายๆเลยค่ะถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดเซฟคลิปนี้ไว้ดูด้วยนะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย